สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปให้กับ ไร้สาระเนาะให้กับ ค่ายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ายของนุกนะคะ <laughs> เป็น มิตรไมตรีที่ดีต่อกันค่ะ ก็เป็นคลิปที่ไร้สาระเหมือนนุกเลยค่ะ คือวันนี้นุกไม่ใช่อีเรียมนะคะ แล้วก็นุกก็ไม่ใช่หนูหิน นุกเป็นดาวเรืองค่ะ แต่ขอไม่โรยได้ไหม ขอดราม่า คลิปนี้ จะเป็นดราม่าเหมือนเราเลย ลองดู นี่ผ้าถุงผ้าถุงผ้าถุงเป็น character <laughs> ไม่มี intro ไม่มีอะไรทั้งสิ้น โอเคนะ ตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟื่องเลื่องลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเอิงเอ่ยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเรืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมอง งามผุดผ่องแพรวพราว คำเยินยอ เอออกันเกรียวกราว เออเอิงเอ่ยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับมา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเออเอิงเอ่ยเรียกอีมา ดาวโรย เย้ <laughs>